Two oceans in between us, and away the shore. There's a gate I see,
น่าจะแบงค์ 500แน่ๆ
and away for me. Now this one sits here and whispers things to me. Now I got the devil inside. This one thing they think of me.
เราได้หนัง
This wall is drywall, my grinding jaw.
สือ รุ่นแล้วก็
The headache pill, the necktie on my bedroom door. My conscience burning, my eyes are too cuddled up with a heart condemned.
และคลิปนี้ก็ขอจบไปด้วยกับ Morning ครับทุกคน และนี่ก็เป็นเวลา 6:24 แล้วนะครับ เราก็จะไปโรงเรียนกัน วันนี้ก็จะเป็นการถ่าย One Day Vlog นะครับว่า วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง แล้วก็วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วย เราก็จะเรียนแค่ครึ่งวันนะครับ และหลังจากเรียนเราก็จะไปไหนกันบ้าง ดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังแต่งตัวนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวไปโรงเรียนครับ และหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดู skincare routine ของแต่ละวันของเรากันนะครับ เราก็จะลงเป็นน้ำตบของ Hada Labo Great to Glow นะครับ แล้วก็ตามด้วย Moisturizer ของ Great to Glow เช่นกันครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะลงเป็นตัวลิปมันนะครับเรื่องความชุ่มชื้น แล้วก็อันนี้เป็น Fresh Glow ครับเซรั่มสิวครับ และที่ลืมไม่ได้นะครับก็คือกันแดดเราจะใช้เป็นกันแดดของ Clear Note นะครับ แล้วก็เราก็ใช้ blush แล้วก็มี cushion นิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเป่าผมกัน และนี่ก็คือ finish look ของเรานะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมตัวเก็บกระเป๋านะครับ เพื่อไปโรงเรียนนะครับ วันนี้เราใส่ชุดพละนะคะ แล้วก็เราจะเอากางเกงพละใส่กระเป๋าไปด้วยนะครับ เพราะว่ามีเรียนพละในวันนี้ครับ วันนี้เราก็จะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนะครับ เนื่องจากสายมากแล้วนะครับ ปกติเราจะไปก่อนหน้านี้นะครับ เราจะไปกินข้าวที่โรงเรียนด้วย ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนกันแล้ว เมื่อกี้นั่งวินมาผมคือกระเซอะกระเซิงมากนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ เมื่อเราได้ยินเสียงนี้นะครับ ทุกคนก็จะเดินไปเข้าแถวครับรวมถึงเราด้วยครับ นี่ครับคือสีหน้าของคนตื่นเช้าไม่เท่าไหร่ <laughs> ง่วงมาก เนื่องจากวันหนึ่งเราก็มีเรียนไม่กี่วันเองสัปดาห์หนึ่งเราก็มีเรียนไม่กี่วันเอง อันนี้ก็เพื่อนๆเรา ในแถวนะครับ เขาก็จะนั่งตามเลขที่กัน และกิจกรรมของวันนี้นะครับ ที่โรงเรียนจัดให้ก็คือจับของขวัญนะครับ ซึ่งเราได้มาด้วยนะครับ เป็น เงินจำนวนหนึ่งนะครับ จากคุณครูภูริดาชัยผลิตนะครับ ขอบคุณมากครับ ตื่นเต้นมาก คือคิดดูทั้งโรงเรียนได้เราอ่ะทุกคน ว้าว <laughs> และนี่ก็เข้าคาบเรียนคาบแรกนะครับ ซึ่งก็เราจะเรียนในวิชาแนะแนวนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มีเรียนอะไรมากนะครับ จะเป็นแนะแนวของ teacher ต่างชาติ ศิลปะ แล้วก็พละครับ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆของเรานะครับ ซึ่งเพื่อนก็ยังมาไม่ครบเลย มาไม่กี่คนเองนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนกันอีกสักพักนึงแหละกว่าเขาจะมา
เออเมื่อวานกินเยอะเกิน
และเนื่องจากเราอยู่ม.6 กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นพี่เด็ก 69 พี่หรือเด็ก <laughs> เด็ก 69 ก็จะมีการ ก็ครูแนะแนวเนาะพูดเรื่อง มหาลัย การสอบโน่นนี่นั่นก็จะแบบว้าว
แล้วก็มีเวลาว่างนะคะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร พุธก็ปกติว่างอยู่แล้ว ไม่ว่างเอามาพุธใช่ไหมปกติ แล้วก็ศุกร์ก็ปิดอีกวันครูนะคะ ก็ สัปดาห์หน้าเหรอคะ 16 ยังไงก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ A level ค่อนข้างยากนะคะข้อสอบก็เราก็น่าจะรู้ดีกว่าครูแหละ นะคะ A level ค่อนข้างยากเราก็ต้องใช้เวลานะคะ ก็อยากให้เราบริหารเวลานะสอบทำข้อสอบไม่ถึงครึ่งเลย
นี่ซองนะครับ เราก็จะมาเปิดดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ ในระหว่างที่เรียนไปด้วยแล้วก็เปิดไปด้วย แอบครูเล่นอย่าบอกครูนะครับ เมื่อกี้คาบแนะแนวเราก็เรียนกันที่ห้องแนะแนวนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นห้องมาแล้วครับ นี่ก็คือห้องเรานั่นเอง เนื่องจากตรวจผมนะครับ เพื่อนเราก็มีการตัดผมด้วย เปิด barber แล้วหนึ่ง นี่เราก็ไปเปลี่ยนเป็นกางเกงพละเรียบร้อยแล้ว ดีดดีดดีดอันนี้ก็เพื่อนเราเองนะครับ ทุกคนอยากจะบอกว่ามันเหนื่อยมันร้อนมาก ขนาดเรียนในห้องประชุมนะครับ มันก็จะเป็นการเรียนเข้าจังหวะนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเหนื่อยมากร้อนมาก
เลิศเลยแหละ
และนี่นะคะเราก็จะเดินไปเอานะคะ วันนี้บอกว่ามีแบบอะไรเกิดขึ้นหลายอย่างมาก เราก็จะไปเอาหนังสือรุ่นนะคะของรุ่น 6/1 TUS 29 นั่นเอง คนสูงๆก็คือหัวหน้าห้องนั่นเองขนุนโหดไหมเนี่ย
รีวิวหนังสือรุ่นหน่อยค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ ข้างในเนี่ยมันก็แบบ อุ้ยนี่นะคะอัลบั้ม CU Pop นะคะ เกี่ยวนี่ บางคนก็ไม่เอา
อันนี้เราก็จับมาเอา หนังสือรุ่นไหนคะ
ไม่ชอบไปเลยค่ะ
เอา สั่งเองนะ
เมื่อกี้นะครับเราก็เอาหนังสือรุ่นเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างบนห้องนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี่มาแกะกันเลยครับ
อยู่ด้านล่าง สวยเกินอ่ะ
อุ้ยนี่สวย
อยากแกะ
แกะไม่ได้เหรอ
แบบนี้แล้วก็
นี่นะใครไม่มีก็อย่าอิจฉานะแถวๆนี้เลย
ก็จะเป็นหนังสือรุ่นของเราซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกล่องของมันเปิดขึ้นมาว้าว เขาก็จะมีอันนี้มาให้ก็จะใส่ลงไป นี่แล้วก็ อันนี้ ดู detail กัน ตรงนี้ก็จะมีเตรียมอุดมศึกษา School of the South แล้วก็มีพระเกี้ยวนะฮะ ทำแต่ว่าเราก็ แอบบอกว่าไม่ค่อยจะชอบแต่ไม่เป็นไร สวยดี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่องใส่พระเกี้ยว ซึ่งพระเกี้ยวอยู่ที่ห้องนะ นี่ก็ปิดจึ้ง จึ้ง จึ้ง แล้วทุกคนม.6 วันนี้ก็จะถือไปแบบนี้ ขำๆ เอา feel เอยใด นี่เราได้หนังสือรุ่นแล้วก็ได้โต๊ะมา สวยมาก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ไหนวะ นี่ นี่ <laughs> อยู่ก็ โอเค ดี เลิศเลิศเลิศ
และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมากินข้าวเที่ยงกัน แล้วหลังจากกินข้าวเที่ยงก็จะมีแบบไปเอารูปถ่ายกันนะ เราก็ถ่ายไว้หลายวันแล้ว อันนี้เราก็นั่งรถสองแถวหน้าโรงเรียนไปนะครับ และนี่คนที่จะไปกับเราเอง ทุกคนคิดว่าเขาคือแฟนเราไหม ใช่ เขาแฟนเราหล่อมาก นี่นะครับ เราก็ต่อรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในระหว่างต่อเราก็ ไป ถ่ายคลิปตัดคลิปไปด้วย เราก็ไม่แน่ใจนะว่าคลิปไหนจะลงก่อน ก็ฝากไปติดตาม TikTok เราด้วยนะครับ และข้อดีของการนั่งรถสองแถวนะครับ เราก็เหมือนแบบได้นั่งรถชมเมืองไปด้วยวิวพระธาตุนะครับ พระธาตุทองคำ สวยมาก และนี่เราก็ถึงร้านแล้วนะครับ รูปสวย ถือว่าสวยมาก วันนี้ก็มีอะไรเยอะมาก เราถ่ายที่ B Studio นะครับ แล้วแบบเราว่าไหนๆก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินข้ามสะพาน เดินสะพานข้ามถนน นั่นแหละ <laughs> มั่ว นี่โมลูกปิดไต ไป เมื่อกี้เราก็ได้นั่งรถต่อมา แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุแล้วนะครับ หน้าวัดพระธาตุ แต่ว่าเราไม่ได้มาที่วัดพระธาตุนะครับ เราจะไปที่ มโนสุขนะคะ เราจะไปทำ สายมือ สายข้อมือ นั่นแหละครับ เส้นเดียวในโลกนะครับ ซึ่งเราก็จะไปกับแฟน แล้วก็ ถ้าใครอยากที่จะชมคลิป ทำสายมือนะครับ เราก็ทำไว้แล้วใน TikTok นะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ นี่เราก็เดินมาถึงร้านแล้วนะคะ บอกว่าบรรยากาศดีมาก ก็แต่งแบบ ชิลๆแบบเราไม่รู้ว่าเป็นแบบเป็นอะไรอะทุกคนช่วยบอกหน่อย <laughs> นี่ก็ถอดรองเท้านะครับ นอกจากรอยลูกปัดนะครับ เขาก็ยังมีงานอาร์ตมากมายนะครับ ทุกคนต้องลองมาเที่ยวได้ มันแบบ so good มาก นี่ก็จะมีแบบโซนลูกปัดใดๆ มีสิ่งใดนำพาให้เราได้เจอกัน ที่นี่ให้ความรู้สึกอะไรกับคุณ และเช่นเคยนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะดูคลิปนี้นะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่อง TikTok ของเรานะครับ พิมพ์ว่านนทวัฒน์ เกตแก้วหรือก็ได้ หรือว่า @view.10_ นะครับ นี่เราก็ได้สายข้อมือสร้อยข้อมือเรียกว่าอะไรไม่รู้อะมั่ว อันนี้เราก็มาอยู่เซนแล้ววาร์ปได้นะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะอะแบบเขินคนนิดหน่อยเป็น ก็แบบ
และคลิปนี้ก็ขอจบไปด้วยกับ ชาบูชิ ทุกคนคิดว่าคลิปนี้ดียังไงนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ หรือว่าทุกคนอยากจะให้ผมเนี่ยได้ทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย
ต้นปีนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเราครับก็ถือเป็นการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ถือเป็นการโฟกัสอะไรครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าเราจะเข้ามหาลัยกันแล้ว ปีนี้ก็เป็นปี 2569 นะครับ ซึ่งเราก็เป็นเด็ก 69 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยเลยนะครับ เราจะได้ก้าวไปที่ดีๆ ที่ใหม่ๆนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ